ค่ะ ลงพื้นที่ปฏิบัติงานจะปฏิบัติงาน อาสามาปฏิบัติงานค่ะ สวัสดีค่ะ ปฏิบัติงานนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
มาลงพื้นที่ค่ะ
ข้างนี้ค่ะ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ฉุดฉีดพ่นพ่นข้างหน้า
อ่ะ
แค่พ่นพ่นรอบหน้าฮะ
ละ
อะไร หลังนี้ไม่มีใครอยู่อ่ะน้องหมวยพ่นรอบนอกเลยนะ
บ้านยังไม่ไหวเนี่ย
เอาเหรอ
ขายได้ก็ดีเลย
กี้
อืม
กี้ไปอยู่กับน้องหมวย
เมื่อกี้อ่ะ
อ่ะ
ว่า เนี่ยเดี๋ยววันศุกร์นี้ไปเข้าเวรกับไอ้แหลม
เออ
กับไอ้แหลมกับพี่ยง
อืม
เออ
โอเคไป
มีไปไหนก็ให้มารับได้ด้วย
รู้ป่ะพี่ ยงวางหมากว่าอะไรป่ะให้มันวัดความดันก่อนเนี่ยวัดความดันก่อน
อืม เออ ใช่ใช่
ได้
ชั่งน้ำหนัก
แจ๋วเลย
ได้ได้ อืม
หมอเขาไม่ได้มีนี่คล่องแคล่ว
ไปค่ะ
ดีก็ไม่ได้ดูแค่ดีมันยังได้เงินดวงเงินดาวดี
อืม
ก็จะเอาเข้าแต่ตอนนู้นเรายังไม่ตัดสินใจอยู่นั่นแหละ
สบาย อืม
จนจงกลมาน่ะ
อืม
ย
เออั
งแต่งเขาไปเอาจงกลมาละ
ใช่อสมมันไปค้ำคนเดียวนะตรงนั้นน่ะแต่ไม่เหม็นหนอเลย
เออ ฮัลโหล
จ้า
มาลงพื้นที่ลงพื้นที่ปฏิบัติค่ะ
สวยไหมบ้านคุณป้าขา
สวยสวยเนาะโอ้ยนี่เหรออะไรนะเขาเรียก
จ้า ไม่
ที่กินได้ใช่ไหมเออ
เอาเดิมไม่เดิมไม่เด็กไม่ เพิ่มเนี่ย
อืม
เต็มถ้วยเลย
ดอกแคป่าใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
มันหอมมะลิอยากจะไปต้มหม้อแต่เดี๋ยวรอแป๊บได้ไหมให้วิ่งเอาไปให้
เรามาลงพื้นที่ค่ะ เราเป็น creator เรามาลงพื้นที่วันนี้ก็ กำจัดยุงลายค่ะกำจัดยุงลาย เป็นจิตอาสากำจัดยุงลายนะ นี่ก็บ๊ายบายนะคะ